ตอนเย็นเย็น มาชมชายหาด อยู่ใกล้ๆเมืองระยองนี่ครับ ทางนู้นสิเป็นหาดแหลมเจริญ เขตปากน้ำครับบ่ไกลจากเมืองระยอง เขตปากน้ำ เรือเล็กกำลังมาครับกำลังเข้าฝั่ง เป็นเรือใหญ่ อันนั้นเป็นเรือของกรมเจ้าท่าเรือของรัฐ ตรงสะพานนี่ก็คือซ้ายมือสิเป็นเขตปากน้ำครับ ขวามือนี่เข้าระยองครับ สะพานข้าม ระยองเข้าไปก็ประมาณสามกิโลครับบ่ไกลเข้าเมือง โซนนี้สิเป็น โซนอ่าวไทย อ่าวปากน้ำ ท่าเรือ ท่าเรือปากน้ำ มีเรือเล็กเรือใหญ่ เรือของชาวบ้านชาวประมงแหละครับ กำลังมาเป็นเรือของชาวประมง ตรงโน้นสิเป็น ออกทะเล ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ อันนี้มันสิเป็นแง่แหลมๆเข้ามา แถวบ้านเอิ้นว่าเป็นแง่เป็นแหลมๆเข้ามาครับ อันนี้เรือ ออกหาปลาเรือไป ไปตกเบ็ดครับ ไปตกเบ็ดตกหมึกใส่เรือหมู่นี้ ครับ นี่แหละครับ การเป็นอยู่ของชาวประมงเพิ่นสิ ต้องมีเรือหาปลาครับ ถ้าเรือใหญ่ๆก็ลากอวน เรือเล็กกำลังเข้า บรรยากาศดีมากๆ ลม ลมว่อยๆครับ เขตปากน้ำ เขตแหลมเจริญ แยก พี เอ็ม วาย ครับ ใกล้ๆ พี เอ็ม วาย นี่คือชมบรรยากาศยามเย็นๆ แดดร่มลมตก ชาวบ้านเพิ่นก็อยู่ติดทะเลแบบนั้นแหละครับ จะมีเรือเล็กเรือเล็กคนละลำ ครับเรือเล็กกำลังมาครับ เรือเล็กขนาดนี้เยอะครับ เพราะว่าเรือใหญ่มันแพงครับเรือใหญ่ยังคันจอดอยู่นั่นนะคันจอดอยู่นั่นเรือใหญ่จะแพง ถ้าเป็นเรือเล็กขนาดนี้เยอะครับ เท่านี้เยอะ อันนี้คล่องครับ รุ่นนี้คล่อง ไปแล้วจวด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  นี่นะครับ